สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้มือสองทุกคนทุกท่าน วันนี้ผมอยู่ที่โกดังสามบริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรี วันนี้นะครับไม่ได้พามาชมรถคันไหนเลย นอกจากคันนี้ Toyota Hiace สองคันนี้จอดคู่กันราคาเท่ากันด้วยนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสามกับสองห้าแปดสาม สองคันนี้เลขไมล์พอกันนะครับ แสนหกกับแสนแปด ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองคันนี้เป็น Toyota Hiace สามจุดศูนย์ จี แอล ปีสิบแปดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ หกแสนหนึ่ง หมื่น บี้เครดิตดีได้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับเครดิตดีเนี่ยมาเลยเดี๋ยวผมหาดอกให้ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับใช้ดาวนิดหน่อยประมาณ เจ็ดหมื่น ออกรถได้นะครับ ประกันไม่อยากซื้อเองปหนึ่งทำแถมได้บวกดอกเบี้ยทำแถมประกันได้นะครับ วันนี้ผมจะเน้นที่คันนี้เป็นพิเศษนะครับฮชหนึ่งสองสองสามนะครับเป็น Toyota Hiace สามจุดศูนย์ จี แอล นะครับปีสิบแปดปีใหม่ๆนะครับไม่แสนหกนะครับประมาณนี้อ่ะไม่โชว์ minor change แล้วได้ไฟ multi reflector นะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผิวพรรณของเขาคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับคันข้างๆก็สวยงามไม่แพ้กันแต่ไมล์ประมาณแสนแปดราคาเท่ากัน choice แรกแน่นอนเราต้องเอาคันไมล์น้อยกว่าใช่ไหมครับราคาเท่ากันแต่จริงๆผมจะมีอีกหนึ่งคันที่ไมล์น้อยกว่านี้ไมล์ประมาณแสนห้าราคาเท่ากันเลย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจทักไลน์หาผม ไอ ดี พี เค หนึ่งห้าสอง อ่ะวันนี้มาดูกันเร็วๆนะครับพามาชมผิวพรรณรอบคัน นี่ครับซุ้มล้อนะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้ว สวยแล้วนะครับด้านล่างคันนี้ได้ล้อนะครับเป็นล้อกระทะสิบห้านิ้วมีฝาครอบเดิมๆโรงงานแต่ด้านในนะเราเคลือบกันสนิมให้แล้วเห็นไหมครับนี่เคลือบกันสนิมให้แล้วเดี๋ยวผมเช็คปียางให้คันนี้ สักครู่นะครับ คันนี้จะได้ยางปีสองสองโอ้โหได้ยางปีใหม่นะครับ Hiace ล็อตเนี่ยข้อดีของเขาคือได้ยางปีใหม่นะได้ยางปีสองสองใช้งานได้อีกนานๆเลย นะครับนี่ลวดลายนะครับด้านบนด้านด้านล่างของเขาสวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันสำหรับใครกำลังสนใจ Hiace นะผมแนะนำ นี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าด้วย ฟิล์มบางคันติดแล้วบางคันยังไม่ติดถ้าไม่ติดเดี๋ยวติดให้ฟรี พี่ๆเลือกเลยนะครับเลือกไซส์เลือกความเข้มเลยเดี๋ยวผมติดให้ฟรี นี่ด้านหลังนะครับคันนี้ทะเบียนจำง่ายๆนะครับ สามจุดศูนย์ จี แอล มีกล้องหลังมีกล้องหน้า ทะเบียนหนึ่งสองสองสามนะครับ มาชมด้านหลังครับว่าท้ายคันนี้เดิมหรือเปล่า อ่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยอือหือคันนี้นะครับ นี่ซีลซิลิโคนอยู่แบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงครบๆท้ายไม่เคยโดนชนมาเลยปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบๆนะครับสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกัน ท่านไหนกำลังมองหานะครับตัว Hiace แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันน่าสนใจราคาประหยัดด้วยราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบแปด รถหน่วยงานประวัติศูนย์แบบนี้นะครับฝั่งฝั่งนี้นี่ไทย ไฟแท้เดิมนะครับไทยโคยโตแต่ฝั่งนู้นเปลี่ยนมานะครับ อ่ะฝั่งนี้ ไฟเปลี่ยนมานะครับ ฝั่งนี้ไฟแท้นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับรถหน่วยงานมันมีอะไรก็เคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับประมาณนี้ท้ายสวยๆแบบนี้ด้านบนนะครับ สะอาดสะอาดนะครับได้เบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งด้วย นี่ผิวพรรณนะครับฝั่งซ้ายของตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับด้านหน้าด้านหลังสวยๆผิวพรรณด้านบนกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในดีกว่า ชมแบบเร็วๆนะครับภายในนะครับเกสตู นะครับสีน้ำตาลเข้มสวยๆนะครับด้านบนมีบุผนังพลาสติกเป็นพลาสติกนะครับบุให้แล้วนะครับได้เบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งขอฝากนะครับน้อง Toyota จี แอล สองคันนี้นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองคันได้เบาะหนังสามแถวเก้านั่ง นี่เกียร์แมนนวลนะครับประวัติศูนย์รถหน่วยงาน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆกันด้วยนะครับ ฝากน้องสองคันนี้นะครับ ราคาเท่ากันเลยจัดไฟแนนซ์ได้เท่ากัน ชอบทะเบียนไหนครับไปทะเบียนนั้นนะครับมาดูผิวพรรณคันนี้นะครับ นี่ด้านหน้าก็ผิวพรรณ แทบไม่ต่างนะครับถ้าเปลี่ยนทะเบียนผมก็ไม่รู้แล้วนะครับเพราะว่าเราปรับสภาพเสร็จแล้วรถสวยเหมือนกันเลย ติดม่านให้มีม่านให้เบาะเท่ากันนะครับแล้วแต่พี่ๆชอบนะครับชอบไมล์แสนหกไป คันทะเบียนหนึ่งสองสองสามนะครับหรือชอบคันไมล์แสนแปดนะครับมาคันนี้ครับสองห้าแปดสาม มาถ่ายให้ชมนะครับผิวพรรณภายในเหมือนกันเลยเดี๋ยวจะไปสตาร์ทคันนู้นให้ดู ชอบคันไหนไปคันนั้น นะครับ ก็ตอนนี้มันมีปีสิบเจ็ดเข้ามาด้วยหนึ่งคันปีสิบเจ็ดเนี่ยราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเป็นเป็นปีสิบแปดก็จะแพงกว่าประมาณสักสามหมื่นแต่ปีสิบแปดเนี่ยไมล์เยอะกว่านะครับปีสิบเจ็ดเนี่ยไมล์แสนเดียวครับอันนี้ไมล์แสนหก ก็ลองเลือกดูนะครับปีสิบเจ็ดจะเป็นสีขาว ถ้าอยากได้ปีสิบเจ็ดสีขาวอยากรู้สวยยังไงทัก ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง เดี๋ยวส่งรูปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ Toyota Hiace ทักไลน์หาผม นะครับ อ่ะคันนี้จะได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับได้เป็นจอทัชสกรีนด้วย นะครับเลขไมล์ก็ประมาณแสนหกนะครับเดี๋ยวดูใบสคบดีกว่า นี่ใบสคบนะครับไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยนะครับสองหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท สนใจทักไลน์ ไอ ดี พี เค หนึ่งห้าสองนะครับอ่ามีตรงนู้นอีกหนึ่งคันคันนี้รู้สึกว่าไมล์น้อยด้วยคันเนี้ยไมล์ประมาณแสนห้านะครับ น้อยกว่าสองคันนะครับแต่ไม่น้อยที่สุดนะครับคันนี้ไมล์แสนห้าทะเบียนเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ ราคาเท่ากันเลย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจเอาคันนี้ก็ได้นะทักไลน์หาผมถ้าถูกใจคันไหนนะมาลองขับได้นะครับแอดไลน์ผมเข้ามา วันนี้นะครับขอตัวก่อนพามาชม Hiace แบบเร็วๆสามคัน วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ